เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม Joker Hunter นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกมของค่าย พี จี Slot เหมือนเดิมนะครับผม ก็ เป็นเกมใหม่นะฮะของค่าย พี จี นะครับผมเพิ่ง เข้ามานะหรือว่าอาจจะเข้ามาแล้วแต่ผมยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม วันนี้ก็มาแบบรีวิวสล็อตของค่าย พี จี กันหน่อยดีกว่านะฮะ ช่วงนี้ก็ทำ พี จี กันหน่อยดีกว่านะเพื่อนๆ ผมว่ามันน่าเล่นดีนะครับผม นำทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะครับผมเล่นเบ็ด สิบบาทไปก่อนนะ โอเค โอ้โห เงียบปะเนี่ย เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ บิ๊กวินหกสิบบาท เผื่อใครนะเพื่อนๆนะที่ เข้ามาใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับผม ฟรีสปินเข้าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผม ฟรีสปิน สิบห้าครั้งนะครับผม ยังได้เล่นอยู่นะเฮ้ย เฮ้ย แตกในแล้วเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับผมแตกในนะ ฟรีสปิน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกมนี้มันเอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาเรื่องว่ะ ได้เล่นอยู่นะได้เล่นอยู่นะ เอ้ย อึ้งเอาเรื่อง <laughs> เฮ้ย โอเค หายอึ้งละ ก็มาเข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับเพื่อนๆก็ ขอฝากหน่อยนะผมกิจกรรมดีๆนะครับผมสำหรับ ช่องของ Joker Hunter ของเรานะครับผม ก็ใครที่ กดติดตามผมมาตั้งนานก็น่าจะทราบดีนะผมว่า ช่องของผมนี้เติบโตเอาเรื่องกันนะ สองร้อยซับแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะ แต่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลซับก็พุ่งขึ้นมาแบบงงๆเลยนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็อยากจะมีกิจกรรมดีๆมาแจกนะครับผมถ้า
呢個夠晒靚啊！
คลิปนี้นะฮะ ถึง ห้าสิบไลค์ ผมขอ ห้าสิบไลค์ก่อนแล้วกัน
哇，真係脆卜卜嘅喎！
ถ้าถึงห้าสิบไลค์นะเพื่อนๆ ผมจะแจกนะครับผม สิบรางวัลนะฮะ หนึ่งร้อยบาท สิบรางวัลนะครับผม แบบเผื่อใครที่ต้องการทุนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มาแจกนะครับ
哇，真係正啊！
แจกฟรีๆเพียงแค่คอมเมนต์ไว้นะผมว่าไลค์แล้วนะ ถ้ามันถึง ห้าสิบ ห้าสิบไลค์นะครับผม ผมก็จะสุ่มรายชื่อตามที่คอมเมนต์ไว้นะ ผมว่าถ้าไลค์เยอะคอมเมนต์ก็ต้องเยอะแหละ ใช่ปะ <laughs> เฮ้ย แตกในอีกวะเนี่ย โอ้โห ไม่นะ ตกใจ <laughs> ก็ยังถือว่าพอได้เล่นพอได้เรื่องอยู่นะเพื่อนๆ สำหรับเกมของค่าย พี จี นะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำของ joker เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันยังไง แตกยากก็ ก็ไม่เชิงว่ายากนะครับ จะว่ายากก็ไม่ จะว่าง่ายก็ไม่นะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นของ พี จี จะดีกว่าเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เก้าร้อย ก็ถือว่าโอเคนะ เบ็ดสิบบาท แล้วหมุนต้องสามสิบฟรีสปิน แต่ว่า เก้าร้อย ผมว่ามันน้อยไปว่ะ ไม่แตะพัน ถึงพันก็ยังดีนะ
好靚喎！
โอ้โหอ๋อ มันต้องคอน
真係正啊！
confirm bet ด้วยใช่ไหม
呢個夠晒靚啊！
เดี๋ยวขอเล่นไปสักพักก่อน เคยแตกอีกนะ bet สิบบาท โอเค ขยับ bet ดีกว่านะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าถ้าเล่นแบบนี้ผมว่ามัน
脆卜卜嘅喎。
ไม่คุ้มละ เอ้ย ไป bet ยี่สิบห้านะ จัดปุยนะครับผม ห้าสิบ auto spin นะครับผม เฮ้ย free spin เข้าเลยหรือเปล่า โอ้ ไม่เข้านะ
哇，真係正啊！
น่าเสียดายนะครับ เออ ได้เล่นนะ ได้เล่นอยู่นะ อื้อหือ แตกแล้วเนี่ย นึกว่าจะแตกนะครับ
哇，仲脆卜卜嘅添。
ปะโถ เอาหน่อยดิ โอ้ อย่างเงี้ยแบบนี้ดิ โอ้ ใจคอไม่ดีเลยนะครับผม เอ้ย ค่อยๆเข้าก็ยังดีนะ ที่ก่อนแบบไม่เข้าแล้วไหลยับแบบเนี้ย แบบนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> สไตล์ทรง เอ มานะครับผมเพื่อนๆ เออ อะไรครับเนี่ย มาหน่อยดิ โอ้โห เหลือไม่ถึงพันสักหน่อยอ่ะ จะเหลือไม่ถึงพันแล้วนะ
呢個夠晒靚啊！
เอ้ย
哇，真係脆卜卜嘅喎！
ถ้าเป็นฟีเจอร์ใหม่ตกลงมาเรื่อยๆ ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นเลยนะ
哇，真係正啊！
แต่แบบนี้ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะครับ เนี่ย free spin เหมือนจะเข้าง่ายนะครับผม แบบมันมีมาพอ free spin ไม่เข้ามันยังจ่ายคืนนะครับ มัน มันไม่เรา มันไม่ทำให้เราแบบใจแห้งเหี่ยวนะครับผมว่า <laughs> ว่าไม่เข้าแล้วคือไม่ได้อะไรเลยนะผม อันนี้มันยังจ่ายคืนนะ เป็นเกมที่น่าเล่นอยู่ น่าสนใจนะครับผมเกมนี้ อื้อหือ
呢個好靚喎，真係正啊！
มาหน่อยดิ โอ้โหเงียบจิต เงียบจัด
呢個夠晒靚啊！
เหลือหกร้อยแล้ว <laughs> เหี้ย จากพันสามพันสี่ ลูกนี้น่าจะพอตั้งแต่แรกนะ ไหลคืนเหลือแต่ทุนนั่นสักหน่อยนะ
正啊！
เฮ้ยเบ็ดยี่สิบห้าเข้าแค่ร้อยกว่าบาทเลยเหรอ เต็มช่องขนาดนั้น อืม ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจ่ายแพงนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นหน้าคนนะครับผมที่จ่ายแพงจัดๆนะ เพราะกรอบทองใช่ปะ เพราะเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะ <laughs> มาดูไปพร้อมกันนะครับ ไปอีกสามสิบ auto spin ดีกว่า ถ้าเข้าก็คือถึงพันอะพอไม่หวังอะไรมากมายนะฮะ
呢個好靚喎！
เฮ้ย free spin เข้าเปล่า เจ๊เข้าก็ยังดีนะ สองร้อยห้าสิบ สิบเท่านะ big win เลยนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับผม
呢個夠晒靚啊！哇，真係脆卜卜㗎喎！
โอ้โห ไส้แห้งวะเนี่ย <laughs> ไส้แห้งหรือเปล่าครับเนี่ย
哇，真係正啊！
สองร้อยสิบหกบาท โอเค ได้อยู่นะ มาเหอะ จะนิ่งเงียบเกินไปวะวะ ฮัลโหลพีจีจ๋า มาหน่อยดิ เอ้ย เฮ้ย แล้วสองร้อยแล้วนะ โอ้โห
哇，仲脆卜卜嘅添！
เฮ้ย เฮ้ย ฟรีสปิน โอ้โห ไม่เข้าอ่ะ เบ็ดห้าสิบแล้วเนี่ย จะหมดแล้วนะ มาหน่อย
呢個好靚喎！
โอ้โห เฮ้ย มาหยอกไก่สองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ อ้าว เหลือสองร้อยกว่าบาทหมด auto spin แล้วเพื่อนๆ กดเองดีกว่า เฮ้ย สามร้อย
真係正啊！
เฮ้ยเคห้าช่องสามร้อยบาทว่ะ เอ้ย ไอ้หนุ่มหน้าไอ้หนุ่มเข้าห้าช่องอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ อื
呢個夠晒靚啊！
ม ก็ยังขาดทุนนะ
哇，真係脆卜卜嘅喎！哇，真係正啊！
โอ้ ฟรีสปินเข้าสองตัวเองเหรอ เรียบร้อยฮะ ใส่แห้ง ตามระเบียบครับเพื่อนๆ เหลือร้อยหนึ่งละ เฮ้ย เฮ้ย ฟรีสปิน โอ้ย สวย สวยครับ รอดแล้ว ออวินคูณสาม โดนแน่ นี่ เจิมแรกเต็มจอ หกร้อยสี่สิบแปด บาทครับ ดอกแรกนะเนี่ย ยัง หกร้อยสี่สิบแปด บาท ธรรมดาที่ไหนอะ เออ โอเค
真係正啊！
เราได้ถอนกำไรคืนแล้วนะ <laughs> ใจหายเหมือนกันนะครับผม ซาลาเปาอีกลูกนึง อีกลูกนึง โอ้โห ไม่มา สี่ช่องร้อยแปดสิบอะ เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าเข้า free spin แล้วมันเป็นช่วงรางวัลคูณสามหรือเปล่าเพื่อนๆ ลาย ลายไหนสัญลักษณ์อะไรก็คูณสามอะไรอย่างงี้เปล่า
呢個夠晒靚啊！
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ วายเข้าบ่อยๆ ชอบชอบนะ
哇，真係脆卜卜嘅喎！
เฮ้ย ตัวสีเขียว ปอเปี๊ยะปะ ปอเปี๊ยะแพงกันนะ จ่ายเอาเรื่อง โอ้โห
哇，真係正啊！
โอเค มาอีก มาอีก ตีนไก่ โอ้โห ตีนไก่ไม่มาว่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ ไม่จ่าย ดอกสุดท้าย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท เอากำไรเอาเรื่องอยู่นะ พอดีกว่านะ <laughs> พันเจ็ด เอามาห้าร้อยก็แค่นี้พอดีกว่านะ ผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
You make me feel so.